เอาเสียแขกเฮ็ดแล้วเอา
ประมาณสามขีด
เอา ตัวของข่อยรุดเมื่อวานเนี่ยปะจ๊ะ โอ้
ตักดูนี่
ตักรู้แล้วเหรอลองเอาเบิ้ง
อ่ะมันเป็นได้
ลองเอาพอเดียวเบิ้งดูอ๋อ เฮ็ด สเวบ เย่
มันคนหมานมันมานแล้วนะ
เออถ้ามันบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิอากาศแบบนี้มันบ่กินเบ็ดเพิ่นสิว่า
โอ้ มาพี่น้อง
คันมันบ่ได้เนี่ยเพิ่นสิว่าอากาศคือมันในป่าบ่กินเบ็ดเพิ่นสิว่า
นะ
เนี่ยปลาใส่รุ่นเดียวกันเบิดเลยว่ะมีแต่ซ้ำกันเนาะ
เออ มา มานมานเป็นหนึ่งพี่น้อง
เออ มีแต่ปลารุ่นเดียวกัน
ได้เลย ใส่อะไรเนี่ยต้องอย่างมา
พูดแล้วอยู่ไปใช้
เอามา
อ้วนเนื้อมันกันเนาะ
โอ้ยได้สิบแปดโตแล้ว
ได้ก่อนเสยของเฮายังบ่ได้